สวัสดีค่ะ อ้อยพันตรีหญิงกรวรรณมีสิทธิ์นะคะ วันนี้นะคะอ้อยจะมาเจาะลึกนะคะ เรื่องของการทำธุรกิจเครือข่ายในสไตล์ของไทยธรรมนะคะ ว่าเราจะมาทำยังไงให้เครือข่าย ของเราเนี่ยนะคะ มีคุณภาพนะคะ ไม่ใช่มีแต่เฉพาะปริมาณนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลามีคนคนหนึ่งเนี่ยนะคะ ตัดสินใจ ที่สมัครสมาชิกกับเรานะคะ เขาก็คือ downline คนหนึ่งของเรานะคะ อาจจะสมัครเพราะความเกรงใจ หรือสมัครเพราะสนใจสินค้า และที่มีไม่มาก หมายถึงว่า เข้ามาเพราะสนใจธุรกิจเนี่ยนะคะ คืออยากนึกสนุกอยากลองทำดูอย่างเงี้ยนะคะ พวกเราไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะ หนึ่งในหลายๆคนที่เดินทางเข้ามาสู่อาชีพนี้นะคะ แล้วก็ได้ทำไทยธรรมจนประสบความสำเร็จรวมทั้งตัวอ้อยด้วยนะคะ ก็คือสมัคร downline เพราะสนใจสินค้ามากกว่าสนใจธุรกิจในช่วงแรกนะคะ ซื้อสินค้าใช้ก่อนแล้วก็ประทับใจนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าสินค้าตัวนี้มันดีจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อยมาทำธุรกิจทีหลังนะคะ แล้วก็ เริ่มเห็นเงิน ธุรกิจก็ค่อยๆขยายแล้วก็เติบโตมากันได้จนทุกวันนี้นะคะ แต่ขั้นแรกเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่เขาจะสมัครก็คือเขาต้องพอใจในตัวเราก่อนนะคะ แล้วก็พอใจในสินค้า และพอใจในบริษัทนะคะ เข้าใจหลักการของบริษัทไทยธรรมอลิแอนนะคะว่า หลักการของบริษัทเราก็คือ บริษัทเราเป็นบริษัทที่มีสโลแกนนะคะว่า เป็นผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม เพราะฉะนั้นการที่เราจะโน้มน้าวจิตใจของคนนะคะ หรือสร้างแรงจูงใจให้มารักสุขภาพเนี่ยนะคะ เราจะคุยแบบไหนให้เขามารักสุขภาพ ซึ่งสินค้าในท้องตลาดนี้นะคะ มีเยอะแยะมากมาย มีบริษัทขายตรงนะคะ เปิดขึ้นมายิ่งกระดอกเห็ดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะคุยกับลูกค้า การสร้างสายสัมพันธ์เนี่ยสำคัญมากๆนะคะ เราจะต้องรู้ชีวิตเขาเป็นอย่างไรนะคะ เขามีเงินทองพอใช้ไหมนะคะ เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า การวิเคราะห์เนี่ยสำคัญนะคะ ถ้าเราไม่รู้เขาอะไรเลยเนี่ย เราอาจจะออกไปเจอลูกค้าแล้วก็ไม่สามารถคุยกันรู้เรื่องหรือ การปฏิเสธเนี่ยจะมีง่ายนะคะ แล้วก็ ไปให้เราย้ำนะคะว่าการดูแลสุขภาพ ในแนวทางการป้องกันก่อนเกิดโรค หรือเขาจะ ดูแลสุขภาพแบบไหนกันนะคะ เราก็จะ ต้องไปตอกย้ำนะคะหรือให้เขาตระหนักว่าการป้องกันก่อนเกิดโรคเนี่ยสำคัญขนาดไหน นะคะเพราะ การใช้ยาแผนปัจจุบันไม่สามารถทำให้เขาสุขภาพดีได้ และไม่สามารถเป็นไปได้ด้วยนะคะ ส่วนอาหารเสริมเนี่ยสำคัญอย่างไรนะคะ หลายๆท่านนะคะคง ไม่รู้จะเกริ่นยังไงนะคะวันนี้เราลองเอามาแชร์ประสบการณ์ให้ ฟังกันนะคะว่า คำว่าสุขภาพดีนี่นะคะ ไม่ได้หมายความว่า แค่ไม่มีโรคนะคะแต่คำว่าสุขภาพดีเนี่ยหมายถึงว่า อวัยวะในทุกระบบของร่างกายเราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างดีนะคะ ตามศักยภาพที่ควรจะเป็น บางคนนะคะ มีอายุเพียง50นะคะแต่สรีระ วิทยาหมายถึงที่เรามองภาพที่เห็นเนี่ยคือเขาจะดูแก่กว่าวัย หรือ ตรวจชีวเคมีในเลือดตรวจแลบเนี่ยค่ะมีเรื่องของความเสื่อมเนี่ยนะคะ ไปเหมือนกับคนอายุ70นะคะ ดังนั้นการที่ความชราที่แท้จริงเนี่ยเขาไม่ได้ดูที่หน้าตาอย่างเดียวนะคะ เราจำเป็นต้องต้านจากภายในนะคะแล้วก็การต้านจากภายในที่ถูกต้องนั้น คงไม่มีอะไรสำคัญเกินไปกว่าเรื่องของการป้องกันนะคะหรือการดูแลสุขภาพโดยองค์รวมทั้งกายใจแล้วก็ จิตวิญญาณด้วยนะคะสภาพจิตก็ต้องดีด้วยนะคะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของการต้านความชรานะคะ ส่วนที่จะถามว่าแล้วจำเป็นไหมที่ต้องทานอาหารเสริมเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดคุณดูแลร่างกายคุณดีมากๆเลยนะคะ คุณสามารถที่จะทานผักใบเขียวได้วันละ5กำมือ ทานผลไม้หลากสีนะคะวันละ3กำมือ และ ออกกำลังกายได้ ตลอดนะคะหรือออกเป็นประจำ สามารถต้านความชราได้โดยกำจัดของเสียหรืออนุมูลอิสระได้ทุกๆวัน นะคะรวมทั้ง สามารถ ต้าน ขบวนการความชราที่จะเกิดขึ้นเร็วกว่าอายุจริงสามารถมีหลอดเลือดที่อ่อนเยาว์เท่ากับอายุของคุณนะคะ ทางบริษัทเราก็เลยมีโครงการที่ตรวจสุขภาพหลอดเลือดให้คนที่ ต้องการจะดูว่า จริงๆน่ะ ร่างกายหรืออายุคุณแค่นี้แต่หลอดเลือดภายในคุณอายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นเพราะฉะนั้น การที่ ทุกๆอย่างที่อ้อยกล่าวมาข้างต้นย่อมทำให้สุขภาพของคนคนหนึ่งเนี่ยจะเอียงไปสู่ความชราหรือโรคภัยเนี่ยมากกว่าคำว่าสุขภาพดีแน่นอนนะคะ การใช้วิถีชีวิตในคนเมืองหรือคนปัจจุบันเนี่ยนะคะ ที่จะเอื้อต่อคำว่าสุขภาพดีเนี่ยทำได้ยากมากๆนะคะไม่ว่าการรับประทานอาหาร ให้ถูกสัดส่วนความเครียดที่ต้องมีแรงกดดันจากสภาพเศรษฐกิจ จากภาวะเร่งรีบนะคะการไม่มีเวลาออกกำลังกายการนอนดึกนะคะการ สูบบุหรี่การใช้ชีวิตแบบ ไร้คำว่าสุขภาพนะคะไร้คำว่าสุขภาพดีด้วยซ้ำเนี่ย มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้อาหารเสริมนะคะ จากการสำรวจบางครั้งเนี่ยนะคะอาจจะพบว่าการทานอาหารเสริมครั้งแรกของคนเนี่ยอาจจะ เพราะอะไรเพราะเชื่อคนขาย เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงจากคนที่มาแนะนำเพราะฉะนั้นตัวเราเองนะคะเราต้องออกจากบ้าน โดยเปรียบเสมือนเราเป็นซุปเปอร์สตาร์คนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่ มองดูว่าเราสุขภาพดีขึ้นนะคะไม่ใช่ไปนั่งไอหน้าซีดเซียวหัวยุ่งเหยิงใช่นะคะแล้วก็ไปบอกเขาว่าเนี่ยเรามาเป็นตัวแทน ขายอาหารเสริม เพื่อสุขภาพที่ดีหรือเพื่อการย้อนวัยแต่สภาพของเราเนี่ยไม่ได้ดู มี เฮลตี้หรือสุขภาพดีอะไรที่ทำให้คนเนี่ย ที่ลูกค้าที่วิเคราะห์เราเนี่ยครั้งแรกอาจจะไม่ผ่านเลยนะคะเพราะฉะนั้นการเปิดการขายนี่จะเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดเรา ยังดูไม่ดีพอในสายตาของลูกค้านะคะ แต่เมื่อเขาบริโภคไปสักช่วงหนึ่งนะคะแล้วก็เขาเปรียบเทียบ เรื่องของคุณภาพแล้วก็การเปลี่ยนแปลงในตัวเขาเนี่ยนะคะเขาก็จะมาเป็นลูกค้าประจำของเรานะคะ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยาก ดูแล คนในเครือข่ายให้มี คุณภาพหมายถึงว่ามีอัตราการซื้อซ้ำเนี่ยตลอดนะคะการซื้อซ้ำตลอดไม่หายไปจากเครือข่ายเนี่ย เราต้องแยกคนในเครือข่ายของเราเนี่ยออกให้เป็นนะคะแยกประเภทออกให้ได้ว่า ต้องแยกประเภทใหญ่ๆก็คือ1กลุ่มของผู้ใช้สินค้าเราจะดูแลยังไง ให้เขาเนี่ย บริโภคสินค้าเราแบบมีความสุขมีความรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ใช้สินค้าที่ คุณภาพดีและก็ราคาไม่แพงนะคะ ให้มองเรื่องราคาด้วยปริมาณสารสำคัญนะคะจำนวนมิลลิกรัมที่ไทยธรรมเนี่ย ใส่เข้าไปในแต่ละเม็ดแต่ละกระปุกเนี่ยนะคะว่ามันคุ้มค่ามากๆกับรายจ่ายรายวันที่เขาจ่ายไปและยังมีการรีเทิร์นหรือคืนกลับในรูปแบบของการปันผลนะคะเพราะฉะนั้นบางท่านที่เป็นคนใหม่เนี่ยไม่สามารถชวนเพื่อนสมัครสมาชิก เทคนิคง่ายๆเลยนะคะที่อ้อยใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จก็คือ1 เราพยายามอย่าไปขายเป็นตัวตัว ให้ขายเป็นเซตนะคะ ให้ขายเป็นชุดเพราะโปรโมชั่นของเราเนี่ยนะคะ ในหลังวารสารทางบริษัทเราก็จะได้จัดเป็นเซตชุดบำรุงสมอง หัวใจไตผิวพรรณนะคะ ชุดลดน้ำหนัก ชุดย้อนวัย ชุดดูแล สมองเด็กอะไรเงี้ยนะคะเป็นเซตเซตเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่ เราอาจจะเมมไว้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดกำลังซื้อเขาไม่ถึง 3,000 เนี่ยนะคะ หรือเขาซื้อแค่ 1,500 2,000 เนี่ย เราอาจจะสะสมให้เขานะก็ได้นะคะ แล้วก็เมื่อซื้อครบจำนวน 3,000 เราก็อาจจะสมัครสมาชิกให้เขาฟรีก็ได้ มีหลายๆที่นะคะที่ทำธุรกิจแล้วเขาใช้ตรงจุดนี้ค่ะเป็นจุดขายก็คือ ซื้อครบ 3,000 ทำสมัครให้ฟรี นะคะ เราผู้แนะนำ ก็ คุ้มอะค่ะ คุ้มกับได้เครือข่ายมา1คน และคนในครั้งแรกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะไปขายปลีก โดยบอกว่าโอ้ยอย่าสมัครสมาชิก คุณไม่ยอมสมัครสมาชิก เราขายราคาเต็มเลยแล้วกัน มันก็โหดเกินไปใช่ไหมคะ มันมีเทคนิคอีกมากมายที่จะสามารถทำให้เขาเนี่ย ได้สมัครสมาชิกฟรีนะคะ อันนี้ไม่ว่ากัน อ้อคิดว่านะ ไม่ใช่เราซื้อโฟลเดอร์ซื้อแคตตาล็อกมาเต็มรถเลย แล้วก็ไปแจกฟรีสมัครฟรีอย่างนั้นอ้อคิดว่าไม่เป็นสิ่งที่ไม่น่ากระทำ แต่ถ้าเกิดเขาซื้อ เท่านี้แล้วเราสมัครให้ฟรี แล้วคิดว่าเราอยู่ได้ สายสัมพันธ์ที่เรากับเขาในอนาคตเนี่ยจะกลายเป็นเครือข่ายที่มีคุณภาพที่เขาซื้อซ้ำแน่นอนเนี่ยอ้อก็ว่าคุ้มนะคะ อันนี้นะคะเป็นเทคนิคง่ายๆที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกท่านนะคะที่ฟังอยู่ได้รับทราบนะคะ สินค้าของเราก็มีอยู่หลายกลุ่มนะคะ เราอย่าไป ยัดเยียดหรือ ศึกษาให้ดีนะคะว่า กลุ่มของดาวไลน์เราที่สมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเขาชอบผลิตภัณฑ์เรา ในกลุ่มไหนบ้างนะคะ ก็มีกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็จะมี เรื่องของ กลุ่มใช้ดูแลสุขภาพในรายที่สนใจต้าน โรคภัยไม่ให้เข้ามาใกล้ตัวเขานะคะ กลุ่มของ ตัวต้านสารอนุ ต่อต้านสารอนุ ต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะคะ แล้วก็กลุ่มดูแลผิวพรรณลดริ้วรอยชะลอความชราในคนที่รักสวยรักงามนะคะ ตอนนี้ก็จะมีกลุ่ม บีริงโกนะคะ ก็มาแรงมาก เพราะฉะนั้นเราสามารถเปิดรหัสใหม่เนี่ย 3,000 ได้เลย เพราะบีริงโกก็กล่องละ 2,400 คู่กับไวต้าซีก็ 600 แล้วก็สามารถทำสมัครฟรีให้เขาได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเป็นวัยสาวๆเนี่ยนะคะ แล้วก็หน้าตายังเต่งตึงเนี่ย เราก็สามารถใช้คำพูดว่า ถ้าคุณอยากจะสวยอยู่แบบนี้และสตาร์ฟความสวยของคุณไว้บีริงโกช่วยคุณสตาร์ฟไปได้นะคะแต่ถ้าเป็นวัยกลางคนพูดเรื่องสวยสวยงามอาจจะปฏิเสธ แต่เมื่อซุปเปอร์สตาร์แบบเราหน้าใสมากนะคะในวัยใกล้จะ50แบบอ้อยเนี่ย เราก็บอกว่า ถ้าเกิดใช้บีริงโกแล้วสามารถที่จะซ่อมกระดูกให้เขา โดยที่ป้องกัน โรคกระดูกเสื่อมอย่างเงี้ยนะคะคุณสนใจไหม แต่ ของแถมที่ได้ก็คืออาจจะทำให้คุณหน้าสวยหน้าเรียวกระชับ ดูเก็บใต้คางดูหน้าคุณตึงมากๆก็คงไม่เป็นไรคงไม่รังเกียจความสวยนะคะ อันนี้นะคะกลุ่มวัยกลางคนก็จะกลับมาสนใจตัวบีริงโกหรือ ตัวแม่ของการสร้างคอลลาเจนนะคะแต่เมื่อเขาทานแล้วมีคนทักมากมายเนี่ยนะคะ ก็เราก็โทรไปติดตามผลอีกสัก15วันอย่างเงี้ยค่ะโทรไปตามผลว่ามีคนทักบ้างไหมอย่างเงี้ยค่ะก็จะสามารถต่อขยายการตลาดให้เขาได้ ในจำนวนที่คนทักเขานั่นแหละค่ะก็คือเครือข่ายของเขาในอนาคตนี่เองที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถ จ่ายกระเป๋าซ้ายแล้วก็มีเงินคืนกระเป๋าขวาได้จากการแนะนำสมาชิกใหม่เข้ามาแล้วได้ ปันผล20%คือแผน A ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นการติดตามผลเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะแล้วก็ สามารถสร้างสายสัมพันธ์และดูแลผู้บริโภคเนี่ย ได้อย่างดีเยี่ยมด้วยแผนการตลาดที่ง่ายๆนะคะในการปันผล20%ซึ่งบริษัทอื่นอ้อยคิดว่าไม่น่าจะมีนะคะในปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็อีกกลุ่มก็มีจะเป็นกลุ่มของ ผลิตภัณฑ์ไวท็อปของเราก็มีนะคะแล้วก็ เป็น กลุ่มของดูแลลูกหลานนะคะเสริม IQ อย่างเงี้ยค่ะกลุ่มของคนที่อยากจะย้อนวัยอยากจะดูตื่นขึ้นมาแล้วดูเด็กเราก็จะมีโปรแกรมย้อนวัยซึ่งทำได้ที่นี่ที่เดียวด้วยนะคะก็คือบริษัทไทยธรรม จะเป็นบริษัทเดียวที่สามารถ reverse aging หรือทำให้เขาเนี่ย ตื่นขึ้นมาเป็นเด็กนะคะโดยสาวขึ้นสาวขึ้นแล้วก็ดูสดใสร่าเริง ในวันย้อนวัยวันวานอย่างที่ ท่านดร.อริยาได้โปรโมทอยู่ในของ VR ไทยธรรมนะคะทางบริษัทเราก็ยังมี ข้อมูลที่อัปเดตแล้วก็ทันสมัยมากๆนะคะมี Facebook นะคะแล้วก็มีห้องแชทชื่อว่า VR ไทยธรรมนะคะมี LINE รวมในกลุ่มของพวกเราทีม ไทยธรรมชุมพรนะคะมี LINE กลุ่มให้พวกเราเข้ามา ถามนะคะเรื่องข้อมูลของผลิตภัณฑ์ถามข้อสงสัยต่างๆนะคะมี Facebook Line แล้วก็มีห้องแชทเพราะฉะนั้น มีทั้งห้อง ที่คนที่อยากลดน้ำหนักชื่อห้อง Definite Diet มีห้องคนที่เป็นมะเร็งนะคะแล้วก็คนที่อยากย้อนวัยคนที่อยากเปลี่ยนชีวิตเพราะฉะนั้น ข้อมูลมากมายจากบริษัทใหญ่ก็คือบริษัทไทยธรรมบริษัทแม่ของเราเนี่ยพร้อมที่จะให้เราประสบความสำเร็จนะคะ มาดูเรื่องของ Key to Success นะคะกุญแจสู่ความสำเร็จว่า เราจะสำเร็จในธุรกิจนี้ได้อย่างไรนะคะ ใครที่ต้องการแค่เป็นนักขายตรงนะคะ ก็จะ ไม่คงเส้นคงวานะคะกลุ่มนี้จะเป็น ไปนู่นทีนี่ทีย้ายบริษัทไปเรื่อยๆเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะความรักในตัวสินค้าและความรักในบริษัทเขาจะไม่มี แต่พวกเรานะคะในบริษัทไทยธรรมเนี่ยมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือ การปลูกฝังวัฒนธรรมขององค์กรของความเอื้ออาทรเราไม่แยกทีมกันนะคะว่าทีมไหน มาจากไหนเนี่ยถ้าเป็นเลือดไทยธรรมเรามีหน้าที่ช่วยให้คุณสำเร็จเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นนะคะก็คือการปลูกฝังคำว่าเจ้าของกิจการนะคะให้เขาเข้าใจว่า เครือข่ายไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายที่จะเป็นลักษณะผู้บริโภคหรือเครือข่ายที่เข้ามาเพื่อมีรายได้เสริมและ นักฝันผู้ยิ่งใหญ่ต้องการเปิดศูนย์ใหญ่ เพื่อกระจายสินค้าในระดับจังหวัด เรามี ทุกๆระดับให้ท่านเลือกนะคะขอให้ทุกท่านเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายไทยธรรมอไลแอนนะคะธุรกิจเครือข่ายแห่งรักนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ